สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเป็น Lucky Royale ปืนรวมนะครับหรือว่ารวมปืนครับก็จะมาเป็นที่ เรียบร้อยนะครับมีทั้งหมด 6 กระบอกนะครับก็จะมี M4 นะครับ4 M4 ตัวนี้เลยนะครับอัตราการยิง2นะครับไม่มีเหมือนกันนะครบ4มันเป็น M4 Evo ครับสีฟ้าสีเขียวสีชมพู สีส้มนะครับก็จะเป็นปืน ไปก้อนไบสันนะ เรียกโบก้อนนะครับก้อน นะครับแล้วก็ M14 นะครับผมก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับ ในตู้ลังเกลือครับ10 ครั้ง150เพชรนะครับ1ครั้ง15เพชรนะครับแล้วก็มาทั้งหมด 13-14 วันนะครับก็สามารถจุ่มเป็นเจ้าของได้ในราคาที่แบบ ครับว่าใช้โทเค็นแรก299เลยนะครับ นี่เลยนะครับก็จะไปสุ่มใน Steam นะครับผมเนาะ จะกินปืนตรงนี้นะครับแล้วก็ มี Advance นะครับ กันนะครับว่าเซิร์ฟ Advance เมื่อวานก็เล่นรีวิว ตัวละครไปนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆมากมายนะครับเนาะวันนี้จริงๆแล้วก็มีคลิปหนึ่งที่เป็นหอนาฬิกาผมลงไปเล่นแล้วนะครับวันนี้ก็ จะมาเจาะแบบว่า skin ปืนใหม่นะครับเป็นนะครับคุณดู พากันไปดู เซิร์ฟ Advanced Server นะครับไป โอเคครับผมนะครับสำหรับอัปเดตนะครับ skin ปืนนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับเป็นปืนลูกซองใหม่นะครับ M590 นะครับโอ้โห นะครับของโคตรดีนะครับแล้วก็จะมีของตกแต่งของปืนใหม่3ชิ้นนะครับ ก็จะมีปรับปรุงโมเดลของแต่ละปืนนะครับแล้วแต่นะครับจะมี buff ด้วยนะ buff ปืนก็มี M4 P90 M14 นะครับปรับปรุงก็เป็นโทก้อนกับ M1014 นะครับเป็นทางด้าน ซองยาวนั่นเองที่ปรับนะครับแล้วก็ทางด้านโทก้อนนั่นเองปรับหรือว่านั่นเองนะครับ เรียกว่าปรับปรุงครับอ่ะ ดู skin ปืนใหม่กันก่อนนะครับผมเป็นลูกซองระเบิดนะครับตัวนี้ ยิงได้ทีละเม็ดต้มแล้วก็ระเบิด ต้มแล้วก็ระเบิดนะครับ ต้มแล้วก็ระเบิดนะครับผม แล้วก็มาดูส่วนทางด้าน เรียกว่าของแต่งนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับ แมกกาซีนทองแล้วก็ด้ามจับเขาเรียกว่าปรับใหม่นะครับแล้วก็ พานท้ายประสิทธิภาพนะครับ ก็ซื้อไปปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ครับเราก่อนปั๊บ ก็มาดูที่ ของนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีด้ามจับน้ำหนักเบานะครับลดแรงดีดอย่างมากนะ แล้วก็ เพิ่มความจุของแมกกาซีนนะครับก็ลด แรงถีบนั่นเองนะครับเราลองแบบ ไม่ใส่กันก่อนนะครับ ไม่ใส่เลยนะ ใส่หรือเปล่าครับ ตัด ก่อนครับ ทิ้งแบบนี้เลยฮะต้อง AK นะ AK จะเห็นผลชัดแบบ เยอะสุดนะครับ ไม่ได้ใส่นะอันนี้เขาใส่แบบ2เขาใส่แบบว่าอันนี้ให้ ใส่นะจริงๆมันต้องแบบว่าเข้าไปข้างในแรงเนาะหรือว่า C4 นะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับจริงๆแล้วอ่ะ มันจะลดแรงถีบเยอะมากๆเลยนะครับลองมาแล้วนะครับ ก่อนนะ ตรงนี้น่าจะเป็นของเก่าก่อนนะ อันเดิมนะ เดิมนะครับมันจะเป็นของใหม่ ปุ๊บ ถามว่ารีวิวตรงนี้มันเห็นผลไหมจริงๆแล้วมันก็ไม่เห็นผลชัดหรอกครับจริงๆแล้วทุกคนต้องไปลองเองครับมันจะเห็นชัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวถ้ามันเปิดปุ๊บนะครับ แนะนำให้ทุกคนแบบลองเล่นนะครับเห็นปะเป็นสีทองนะระดับทองป่ะ มันจะเห็นผล แบบ ตอนเราเล่นนะครับ ตอนเราเล่น51นัดสังเกตนะ สังเกตด้านบนนะครับ51แม็กนะนี่เป็นแม็กทองนะ เราไปซื้อใหม่ เป็นสีม่วงนะครับ รับม่วง ปั๊บปั๊บโอเค จึ๊บ นี่นะครับ สีม่วงนะ51นัดเหมือนกันนะครับแต่ ถามว่าดีไหมตัวนี้ปกติเราใช้ตลอดมันก็ดีมันก็ไม่ได้เห็นผลอะไรแต่ถ้าเราซื้อเป็นตัวสีทองเมื่อกี้นะครับ มันจะเห็นผลขึ้นมานิดนึงนะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมเนาะสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นของแต่งแบบ ของแต่งใหม่เลยนะครับ3ชิ้นนะครับที่แบบปรับมานะครับแล้วก็เป็นปรับโมเดลใหม่มาครับก็ดีขึ้นมานิดหนึ่งแล้วกันลองใช้มานะนะครับมาเดี๋ยวเราลองแบบไปลองใน C4 อะไรดูนะครับว่าจะมีอะไรแบบเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับมา ครับ โอเคนะครับเราก็อยู่ในโหมด C4 ไปที่เรียบร้อยนะครับ C4 เนี่ยเกาะสวรรค์เนี่ย จะปรับใหม่นะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะเกาะสวรรค์เนี่ยหลักๆนะครับตัวนี้เลยฮะ ไม่ต้องวิ่งแล้วฮะครับเขาเรียกว่าทานน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ขึ้นไปบนบ้านได้ปั๊บมันจะไวต่อสำหรับเรานะครับ นี่เราก็ยิงก่อนเลยครับ โอ้ทำไมตัวทองครับ ยิงก่อนนะยิงก่อนนะครับ ไปเพื่อนยิงก่อน อันนี้เป็นแบบว่าหอนาฬิกาใหม่นะ หอนาฬิกาใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมจะรีวิวไว้อีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับอ๋อนะครับผมเนาะ ก็ บอกเลยว่ามันมีอะไรหลายอย่างนะครับเช่น skin ปืนตัวเนี้ยนะครับ ดีมากๆเลยนะ skin ปืน เรียกว่าปืนใหม่ไม่ใช่ skin ปืนผมชอบติดทำ skin ปืนครับก็จะมีธารน้ำแข็งเห็นปะ ครับในแผนที่ให้เราดูได้เลยนะครับนะจะมีให้เราเก็บเหรียญด้วยนะกิจกรรมแสงเหนือเหมือนเดิมนะครับ เราไปเก็บเหมือนกัน เราลองไปเก็บแสงเหนือดูนะครับเพราะว่าแสงเหนือเนี่ยผมไปเก็บใน แผนที่ที่ผมลองไปละนะครับแสงเหนือสามอัน เก็บครับ ปั๊บ ปั๊บแสงเหนือเพิ่มไหมวอมาครับ มานี่เลยครับ อยู่ตัวละครไปก็โกงนะครับ
First blood.
ล่วงครับ
Double kill.
ล่วงครับ
Double kill.
ครับรีวิวตัวละครไปในตัวเลยนะครับ แต่นะครับ มันจะมีแบบว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับนะตอนที่เราแบบว่า แพ้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับต้องแพ้หรือเปล่าแต่เนี้ยมันมากับบอทไม่น่าจะเห็นเท่าไหร่นะครับผมเนาะ แพ้เนี่ยเขาเขียนบอกว่า หลังจาก ฟิวเจอร์รีเพย์การตุยการตายนะครับ ลองแบบว่าลองออกหมอกดูครับ ถ้าผมไม่เล่นเนี่ยลองดูว่าเฮ้ยมันจะร่วงยังไงนะครับ จะใช่หรือเปล่าหรือว่าเราต้องตายก่อนหรือเปล่าแน่ใจนะครับ ก็ แล้วมันจะมีอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ ก็ ให้เพื่อนเราสู้ไม่ได้นะปล่อยสู้ไม่ได้นะ
Double kill.
พ่ายแพ้ไม่ขึ้นอะไรมานะ อันเนี้ย เหมือนจะแบบว่า อันนี้ยังไม่เห็นชัดเท่าไหร่เราต้องโดนยิงครับ ไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ให้มัน แต่ชอบทานน้ำแข็งมากเลยสเก็ตอ่ะสเก็ตน้ำแข็งอ่ะเท่ๆนะครับ ส่วนตัวลูกซองใหม่เนี่ย ดีมากนะครับชอบ ไปให้เขายิงนะฮะ ชอบไปทานน้ำแข็งมากเท่มากๆครับ มีย้อนกลับได้ด้วยเนาะแล้วก็สลิงใช่ไหมที่ถือปืนได้อะไรเงี้ยเท่เลยครับนะ มา ลองให้เขาไปยิงดู น่าจะต้องยิงให้เราล้มก่อนนะ ยิงผมไม่เข้าเลยเหรอเพ่ เอาละ เราก็ลืมไปออกหมอกก่อน
First blood.
เราก็ลืมไปออกหมอกซะก่อนเนาะ อ่ะ เราจะได้เห็นนะ เวลาเราล่วงอะไรเงี้ย พอเพื่อนเราตึงไว้
Double kill.
เพื่อนเราตึงเดี๋ยวเราต้องออกหมอกไปก่อนนะครับก็จะได้เห็นเนาะว่าเฮ้ย ตอนเราล่วงอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมก็ยังเห็นเหมือนกันนะครับ ก่อนสักนิดนึงนะ ก็ขึ้นมาใหม่นะครับ จะได้ไวด้วยนะครับ ปั๊บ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  สี่สี่ สี่สี่มันต้องเล่นแบบ <coughs> หลายๆเกมมันถึงจะเห็นนะเห็นอะไรแบบเยอะๆนะครับ ครับ เราลองดูว่า เราเหลือน้อยละ ตอนเราล่วงอ่ะมันต้องเป็นตอนเราล่วงหรือเปล่านะครับดูครับ ก็ไม่แน่ใจนะ เขายิงผมมันนะครับ อ้าวไม่โดนเด็กลูกพี่ ยิงผมยังไม่ลองอีก <coughs> นั่น
First blood.
นี่โดนเด็กลูกพี่ นั่นไม่ลองละชนะละอย่างเงี้ย อ้าว เพื่อนล่วงครับ
Double kill.
หาเฉยนะครับ <laughs> เยี่ยมเลยครับอ่ะ แต่เราลองใหม่ครับลองใหม่ มันต้องแบบว่า ลองให้เราดาวอะครับนะเพราะว่าเขาเขียนไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ลองฟีเจอร์รีเพย์การตายนะครับ มันจะแบบไปชุบเพื่อนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เจอคนหรือเปล่ารอบนี้ จะออกหมอกครับ เพราะว่า เราจะได้เห็นนะว่าแบบเราล่วงเนี่ยเขาบอกว่า ฟีเจอร์ replay การตายนะครับจะเป็นยังไงครับ เพราะเราต้องล้มวงตรงนี้เลยครับ ก็ไม่เห็นนะ ครับ ก็เหมือนเดิมนะตรงนี้ ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ ต้องรอตอนทีมเราแพ้ จะมีอะไรขึ้นมาของผมยังไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นอะไรมากนะครับ จะแพ้หรือเปล่า อาจจะแพ้ครับ ขอวิ่งหนี หนึ่งครับ ลองปึ๊บ <coughs> ปึ๊บ มีคนปะน่ะ คนตู้ปะ เฮ้ยลองเพื่อน สวย
Double kill. Triple kill.
แต่ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะ น่าจะต้องแบบว่า แพ้แบบแพ้จริงๆนะครับอันนี้ยังไม่เห็นชัดนะครับในวิธีการตาย ลองปืนอื่นดูบ้างครับ อันนี้ไม่ลูกซองตัวนี้เป็น 1,700 เหรียญเลยนะ 44เฮ้ยมันมีอะไรตรงนี้ด้วยนะครับคุณดูไปเก็บดูครับ อะไรไม่รู้นะฮะ ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับมันคืออะไรวะนะฮะ หาสามเพิ่งเห็นนะครับ ไหนนี่เหรอ อ๋อแสงเหนือนะครับ ปั๊บไอวอลนั่นแหละครับ ตรงนี้ก็สวยเหมือนเดิมนะครับ เอทเหมือนเดิมเก็บสี่สวยเหมือนเดิมนะครับ นะ ลองลูกซองดูครับ น่าจะมีตังค์เหลือแล้วนะครับ จะมีให้เราติ๊กเหมือนเดิมนะครับ ลูกซองใหม่ครับ ใหม่ชอบนะ เปิดระเบิดครับ ซองระเบิดใส่อะไรชอบนะครับ ปั๊บ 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 <coughs> แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับสำหรับ ตัวละครใหม่เนี่ยนะครับเวลาเรากดนะมันจะอยู่แบบที่กำบังเนี่ยมันจะเห็นศัตรูนะครับ กดนะ เอาผมไปใกล้ๆก่อนนะครับเพราะว่าเราบังบ้านแบบเนี้ยเหมือนจะเห็นศัตรูแบบ นะปุ๊บครับเห็นปะเขาวิ่งมาเห็นปะ นะเหมือนเราเป็นโปรครับนะครับเห็นปุ๊บเราก็ยิงดักยิงปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม มาครับ นั่นเองครับปั๊ม ปั๊ม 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 ปั๊ม
Triple kill.
ปะมาเราเห็นเป็นโปรอะครับนะรู้บ้านเห็นได้เลยเราก็จุบดักยิงปั้ง ได้เลยนะครับอันนี้ดีนะ <laughs> โกงนะครับ ถ้าครูมันจะเห็นแค่จุดนะครับแต่ตอนเนี้ยคือเห็นเป็นรูปร่างเลยครับแต่สีแดงๆนะครับเข้าใจใช่ไหม นะครับผมแล้วก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับรอบนี้ ทำมานะ ครับเปิดระเบิดนี้ผมไม่ค่อยมีข้อติเท่าไหร่นะเพราะว่า ยิงไป reload อะไรเงี้ยแต่ข้อติก็คือระยะเดี๋ยวยังไงก็มี skin ปืนเข้ามาใหม่แน่นอนนะครับ ครับเปิดกด skill ปุ๊บ ครับ นี่ไม่เห็นเราต้องนั่งก่อน นะเห็นปะ นั่งปุ๊บนะครับปุ๊บปุ๊บใน skill หมดนะฮะ ในระยะนี้เขาไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ แต่นิดหน่อยนะครับเห็นปะ เปิดตัวนี้ล่วงหมด ล่วงหมดล่วงหมด ล่วงหมดล่วงหมด ไปไหน
Triple kill.
หลักๆตัวละครเลยแหละ ดีมากๆนะครับดีจริงๆนะครับ ตัวละครนะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าตัวละครที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงปลุกพลังเนี่ย พูดได้ฟังนะครับ พลังทุกคนน่าจะได้เห็นหลายๆคนเขาลงแล้วเนาะว่าเฮ้ย ทำไมแบบว่า ตัวละครปลุกพลังเนี่ยทำไมถึงใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ดิเขาเรียกว่าใช้รวมกันไม่ได้แล้วนะครับ พูดเดี๋ยวเขาพูด ครับ ว่าตรงนี้มาแบบตัวละครกันก่อนนะครับสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้นะ จะใช้นะครับ เราอยู่ตรงนี้ ข้างล่างนะตัวละครปุ๊บกดใช้ปุ๊บ อันนี้ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันยังไม่อยู่ในขอบเขตเราหรือเปล่าครับ ก็เลยยังไม่เห็นนะ ไต่ขึ้นมาได้เลยเหรอครับ ปักหรือเปล่าครับ ก็ไต่ขึ้นมาขนาดนี้นะ จริงแล้วผมกดไวไปนะครับ ผมจะลองอยู่ตรงนี้นะ เอายิงกันก่อน เพื่อนลอง จะลองอยู่ตรงนี้ผมไม่เห็นศัตรูนะครับมันบังอยู่นะ
Blood.
เขาอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ เรา skill รีครับ2 วิครับ
Double
เพื่อนล่วงไปแล้วนะฮะ แล้วเหมือนเราแบบแอบอะไรเงี้ยครับนะแต่ถ้าศัตรูนั่งหรือว่าคานจะไม่เห็นนะปุ๊บเห็นเปล่า ชัดเจนเลยนะเห็นเปล่า ล้มไปหนึ่งอะไรเงี้ยเห็นหมดเลยครับปุ๊บ ปุ๊บนะครับโอ้โหแบบโกงมากๆนะครับเห็นเปล่า อันนี้คือ skill ตัวละครใหม่นะครับโคตรโกงครับ นี่เหลือเราคนเดียวแล้วฮะ ต้องหนึ่ง เปิดระเบิด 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 เปิดระเบิด
Triple kill.
นี่คือตัวละครใหม่ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับตัวละครใหม่นะฮะ โอ้ อย่างโหดนะครับอย่างโกงนะครับเอาง่ายๆคือสายชาร์จเอาไปใช้ดีเลยนะครับ อ่ะแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงตัวละครนะครับเอาเปลี่ยนเซตนะครับ
Everyone else has joined the Mambas, but what about me?
นะครับ ในการอัปเดตแล้วนะครับเดี๋ยวตัวละครใหม่นะครับเช่นโมโคอีนิกมานะครับโอ้โหโมโคจะเป็นตัวละครที่ปลุกมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ อย่างเอาง่ายๆคือไฮยาโตะก็ได้นะครับนี่ไฮยาโตะ ปกติแต่ก่อนเราใส่ไปเนี่ยมันจะมีแบบว่า จะมีไฮยาโตะเขาเรียกว่ายังไงไฮยาโตะปลุกพลังกับไฮยาโตะธรรมดาใช่ปะ ครับ อันนี้ไม่เปลี่ยนอะไรมากหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ 2% เท่ากันนะครับแต่ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ โคโค่นะครับ ปลุกพลัง โมโคธรรมดาแล้วก็โมโคอินิกมานะครับ ทำเครื่องหมายศัตรู โจมตีศัตรูแล้วก็ mark จุดนะครับ 6.5 วิแต่ทำไมตรงนี้ไม่เปลี่ยนไม่แน่ใจครับคุณ ลองแบบว่าดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับว่าทำไมไม่เปลี่ยนนะครับ